ขอน้อมถวาย
โฮยอน
พระพุทธรูป
สวัสดีค่ะ
ผ้าไตรจีวร
ตอนนี้โฮยอนมาถึงวัดอะไรนะ
เครื่องสังฆทาน
วัดโพสพเจริญผล
วัดโพสพเจริญผลแล้วนะ
อยู่ตรงลำลูกกา
เขาบอกว่ามี
ทั้งหลายเหล่านี้
มีให้ทำบุญด้วยทำสังฆทานด้วย
ถวายแด่พระ
แล้วก็มีปล่อยสัตว์ด้วยนะคะ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มีปล่อยสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าด้วย เดี๋ยวเราพาโฮยอน โฮยอนถูกใจไหมตบมือปาแปะก่อน ตบมือปาแปะยังถูกใจ
มาวัดมา ถูกใจไหมลูก ถูกใจปรบมือไง
ถูกใจไหม
ปรบมือ
ตบมือตบมือโอ้ยตื่นเต้นอยู่ค่ะ ไปมาวัดนี่ชอบชี้
ปรบมือปะแปะเอาลูกปรบมือปะแปะ
ตบมือปะแปะตบมืออืม คัดละคัดละ เอาไปไปไปเอาไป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 แล้วค่ะ
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
เดี๋ยวพาโฮยอนไป
สุขัง
ถวายสังฆทานค่ะ วันนี้จะถวาย
ภารังชัยสิทธิธนังลาภังโสทิ
โฮยอนโอ้ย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 
ภาพยังสุขังพ
โอ้ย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 
ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกแม่อุ้มหนูอยู่
รัง สิริอายุจวันโนจะโภคังบุตถีจยาสวาส
ไปค่ะ
โอ้โอ้
สวัสสาจะอายุจะจีวสิถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ตรงนี้จะมาเขียนนี่ เขียนตรงนี้ตรงนั้นไม่มีที่วางทาน
ยืน
กราบพระพร้อมกัน
ค่ะ เอา
ตรง
ครับ
อุ้มลูกดิจะเขียนยังไง
นั้นไม่มีที่วางทาน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังทิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เสร็จพิธีนะครับ น้ำเทโคนต้นไม้ ผมที่นี่ใครก็เรียกชื่อเรียกนามสกุลนะครับ
ไปค่ะ
อะจิรังวัตยังกายโยปัตวีสัพเพ วา
นี่ก็ได้
ตาวิญญาโนตัสสังวัสสะ
เอาลูกอ่ะ
โอ้
ลองได้นะครับ
เต็มกระเป๋าไปหมด
ต้องกล่าว ในสามอย่างหนึ่งกายวาจาใจ ให้ได้
พนมมือขึ้นนะครับ ตั้งใจกล่าวคำถวายนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต พุทธรูปัง ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ติจีวรานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ยกถวายเลยครับ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งเฉยลูก
สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยว เขินอ่ะเขิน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  สวัสดีค่ะ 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 ร้อน ร้อน
ย้อนมากวนน้ำหมดแล้ว
กดน้ำด้วยกดน้ำเลย
แม่จ๋า อ๋อเดี๋ยวก็เล่นน้ำอ่ะ
ลำดับต่อไปเตรียมกรวดน้ำรับพรพร้อมนะคุณโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมะเตภว วันตรายโยสุขีทิอายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภารังชัยสิทิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เสร็จพิธีนะครับเอาน้ำเทโคนต้นไม้ นี่ครับนะครับ
โฮยอนไปไหนลูก โฮยอน กินอะไรเนี่ย โฮยอน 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 อันแน่แน่แน่อันหนึ่ง
อ่า น้องโฮยอนกับคุณพ่อนะคะกำลังให้อาหารปลาอยู่เห็นไหม โฮยอนตาเอทำอะไรอยู่คะทำอะไรอยู่ลูก
โยนโยนให้ขนมปังปลากินค่ะบอกสิ
ฮะ ให้ปลากินหรือยอนกินเองลูกฮะโอ้โหอู้เป็นยังไงบ้างลูกเป็นยังไง
ปลามันเยอะ
อู้อู้โอ้มันเป็นแพนะเนี่ยโอ้โห
ปลามัน ขยับแพสะเทือน
เกิดเหตุการณ์พอดีว่าที่วัดนะคะ ที่ให้อาหารปลามันเป็นแพเนาะตอนนี้ปลามันแบบว่า กระพุ้งน้ำอ่ะแม่เปิ้ลไม่รู้ว่าเรียกกระพุ้งหรืออะไรแบบดังๆโอ้โหแพนี่เลยอ่ะแพขยับเลย โอ้ยตกใจเลยอ้าวแบตหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
ดับแล้ว
มันพักหน้าจอหรือเปล่า
ค้างหน้าจอแล้วทำไงคะเนี่ย
มากดสิกดกดดับ
อ่าเมื่อกี้เราเจอสถานการณ์ เราอยู่บนแพนะให้อาหารปลาที่วัดนะคะ
ไหนอร่อยไหมลูก
แล้วทีนี้แพมันขยับ
อร่อย
<laughs> ปลามันแบบว่าไอ้นี่มากเลยกระเพื่อมนะทำให้แพขยับปลาเยอะมากเลยค่ะที่นี่ใครอยากให้อาหารปลามาได้เลยนะ วัดนี้นะปลาเยอะมากเลยค่ะ มีทั้ง มีทั้งขนมปังนะคะ
พ่อเรียน
มีทั้งขนมปังนะ แล้วก็อาหารอาหารเม็ดนะเยอะแยะเลยนะคะยอนเป็นยังไงบ้าง
อร่อยไหมขนมปังอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมลูกโอ้โหโฮยอนก็แบบว่าให้อาหารปลาให้อาหารปลาเต็มปากเลยค่ะตอนนี้เอ้ยยู
ดีเนี่ยเขาบอก
<laughs>
เป็นขนมปังมาใหม่
ท่าทางให้อาหารปลาเต็มปากเลยค่ะ
ขนมปังใหม่ไม่ใช่ขนมปังเก่าค่ะแต่ว่าเราก็ไม่
ปลาเยอะมาก
พาไปเดี๋ยวให้ปลาไปลูกนะนี่นี่ปลารีบยัดปากใหญ่เลย
อ่าเดี๋ยวเราให้อาหารปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปให้อาหารเต่ากันต่อนะ เดี๋ยวค่อยคอยดูกันนะคะอาหารว่าเต่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แล้วกดอีกทีเหรอ
อ๋อแล้วกดสีเทามันก็จะดับอืม ปลา ปลาเยอะมาก
ชี้ชี้ลูกชี้เออ
โอ้โหเต็มปากเลยลูก
หอมให้อาหารปลาจากคนหนึ่ง ปลาจะไปให้อาหารเต่ากันต่อ
มันเยอะมาก นี่ขนาดเป็นคลองยังแน่นขนาดนี้นะ ถ่ายรูปสิถ่ายรูปสิ
ร้อน
โฮยอน โฮยอน
เอา ใช่ อ่ะ ร้อนมากค่ะพี่จ้า จ้าลูกไหว้พี่จ้าก่อนพี่จ้าก่อน
โฮยอนเจอพระยอนก็จะชี้ค่ะ
จ้า จ้ายังไม่ใช่บายบายพระลูก
บายบายพระ
พี่จ้าลูกพี่จ้า
ทูจ้าลูก
พี่จ้ายกมือแบบแม่นี่พี่จ้า พระพระลูกพระไป บอกไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอวันติน
หัวเราะ
ฮะ
นั่นหัวเราะ อ่ะยันดุด
ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับรอง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุ
เอาตอนนี้แหละ
ฮะ เราต้องจบด้วยไง ทำบุญค่ะโฮยอนทำบุญค่ะ
ไอ้ยะ
อ้าวโฮยอนอย่าไปดึงของเขาลูก
โอ้โห ต้องถือแล้วล่ะไม่ถนัด
แม่ทำอะไรนะแม่ทำอะไร
หนึ่งลูกแป๊บนึง
ว่าไงคะ ว่าไงคะ
ไป ไปค่ะไปค่ะ นั่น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  นั่นนั่นนั่น
อื้อหือดู
เต่ามันกินอะไรกันแบบนี้
เขาคงไม่ได้กินอะไรกันมั้งคงนั่งดูกันนะดูดิ
อ๋อ
ใต้ใต้สาลายเป็นร้อยร้อยตัวเลยนะ
นะ
นู่นหรอ
โอ้ นี่เขาต้องทำแบบน้ำอย่างนี้เลย อ๋อไม่ใช่
กินกล้วย
จะมีปิงไหมต้นโค้ง
กินกล้วย
เตาเตาลูก
โฮยอน
เอาเขาซื้อกล้วยที่ไหน
โอ้นี่ก็เยอะแล้วดูแล้วมันกินไม่หมดแล้วเนี่ย
มองมองมอง
โฮยอนทางนี้ลูก
นี่นี่
ยอนดูนี่
เดินมาขอซื้อ
กินเก่งนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย อืม
ย้อนย้อนลองดูนี่ก่อน อ้าว
ดู
อ้าว
มันยืดคอกันเต็มที่เลย
อ้าว อ้าว อ้าวเย็นเห็นไหมลูกเย็นเห็นไหมอ้าว อุ้ย ตัวนี้หลายอายุหลายปีแล้วน่ะ
อืม
ลูก อ้าว ร้องเหรอลูกร้องเต่าลูกเต่า เต่า เต่า
โอ้ในสระมันก็ลอยคออีกไม่ใช่น้อยนะ
อืม
ก็เราเอากล้วยมาป้อนกัน
นั่นน่ะ น้องไม่ได้เอากล้วยมา
ถ้าเง้อนานๆก็คงจะเมื่อยนะต้องย่อก่อน
เขาไปเอากล้วยกล้วยกับกล้วยดู อืม
โอ้ยอนมอง ไม่เคยเห็นนะลูก
อู้ตายแล้วมาใกล้ๆ ไม่มีลูกไม่มีอะไรให้กินเลยพี่ติ๊กมาขอกินอยู่นี่ไหม อุ้ยหนูเขียวกลัว
งับขายอน
เดี๋ยวว่ายอนกลัว หิวแล้วลูก
แล้วงับขายอนเหรอ
โอ้โหขอกินมาขอกิน อ้าว
นี่อัดอยู่
ตาเอ๋ ระหว่างให้พ่อไปซื้ออาหารปลาให้พวกเรา งั้นเจอเต่าครั้งแรกเป็นไงคะ เจอเต่าครั้งแรกเป็นไงคะอุ้ยดูเต่าลูกโอ้โหเต่าเยอะมากเลยเยอะมากเลย อืม